สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะผู้ปกครองและเด็กๆทุกท่านนะคะ เราก็มาเจอกับคุณครูโปรยค่ะ
และคุณครูปาค่ะ
ค่ะในส่วนของสัปดาห์นี้นะคะ เด็กๆก็จะได้เรียนรู้หน่วยอาหารดีมีประโยชน์ค่ะ หัวข้อเรื่องที่เด็กๆจะได้เรียนวันนี้นะคะก็คือ สำรวจอาหารจากพืชและสัตว์ค่ะ ค่ะวันนี้นะคะ คุณครูจะให้เด็กๆได้ทำท่าทางประกอบเพลงค่ะ ไปพร้อมๆกับคุณครูนะคะ เพลงนี้มีชื่อว่าอาหารดีมีประโยชน์ค่ะ
เนื้อหมูเนื้อเป็ดเนื้อไก่ ผักผลไม้กุ้งหอยปูปลา ข้าวนมเนยและไข่นานา ต่างมีคุณค่าพาเราแข็งแรง อาหารดีและมีประโยชน์ ไม่มีโทษราคาไม่แพง เด็กๆทานแล้วแข็งแรงหนูหนูแก้มแดงทานให้หมดเออ เนื้อหมูเนื้อเป็ดเนื้อไก่ ผักผลไม้กุ้งหอยปูปลา ข้าวนมเนยและไข่นานา ต่างมีคุณค่าพาเราแข็งแรง อาหารดีและมีประโยชน์ ไม่มีโทษราคาไม่แพง เด็กๆทานแล้วแข็งแรงหนูหนูแก้มแดงทานให้หมดเออ
เดี๋ยววันนี้คุณครูปาจะพาเด็กๆไปเที่ยวที่ตลาดนะคะ และเด็กๆไปดูพร้อมๆกับครูปาเลยว่าที่ตลาดมีอะไรกันบ้าง ไปเลยค่ะ
ร้อนจังเลยวันนี้ พอเราถึงตลาดนะคะ เราก็จะล้างมือทำความสะอาดค่ะ ฆ่าเชื้อโรคก่อนที่จะเข้าสู่ตลาดนะคะ มาจ้า มาจ้า
มีอะไรขายบ้างคะวันนี้
ที่ร้านของเรานะคะก็จะมีข้าวสารค่ะคุณลูกค้า ข้าวสารค่ะ อันนี้ถุง 30 บาทค่ะ อันนี้ 1 กิโลค่ะแม่ค้าชั่งเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ไข่ค่ะ ไข่ของเรานะคะ คัดมาจากฟาร์มเลยค่ะ คุณลูกค้า ไข่รูปทรงวงรีนะคะ ใหญ่มากเลยค่ะ
แล้วตะกร้านี้อะไรอะคะ
อ๋อ จะเป็นผักสดๆใหม่ๆค่ะ มาจากภาคเหนือเลยนะคะ มาจากสวนอยู่ภาคเหนือเลยค่ะ
เลือกหยิบได้เลยใช่ไหมคะ
ค่ะ คุณลูกค้าต้องการอะไรบ้างคะ ผลไม้เมืองหนาวก็มีนะคะ
มีอะไรบ้างคะ
สตรอเบอรี่ค่ะ แล้วก็ส้มค่ะ
ฉีดแอลกอฮอล์แล้วนะคะ จับได้เลยใช่ไหมคะ
ค่ะ ได้เลยค่ะ
แครอทค่ะแครอท
แครอทเนาะ
ต้มน้ำซุปให้มันหวานๆไข่ 10 ฟองค่ะ
โอเคแล้ว อ๋อ ไข่ไก่10 ฟองนะคะ
ก็ข้าวโลนึงค่ะ
ข้าวโลนึงเนาะ โอเค เดี๋ยวแม่ค้าจะเตรียมกุ้งของเรานะคะ โอ้ ตัวเป็นๆเลยค่ะ โอ้โห เอาใส่กล่องชั่งก่อนค่ะ กุ้ง1 โลค่ะ
แถมให้ด้วยนะคะแม่ค้า
โอ้ได้เลยค่ะ แล้วก็ปูค่ะ ปูม้าเนาะ เอาไว้ยำค่ะ
ค่ะ
ชั่งก่อนนะคะ ถูกต้องแล้วนะคะ 1 กิโลค่ะ ดูเลขตรงตาชั่งได้เลยค่ะ
ค่ะ
ปูค่ะ แล้วก็โอ้โห ปลาค่ะ ปลานี่คือของเราสดมากนะคะ ตาใสแจ๋วเลยค่ะ คุณลูกค้า เอา1 โลค่ะ เรานะคะ
เดี๋ยวผักใส่ถุงนี้เลยนะคะกับข้าวสารค่ะ มีถุงมาค่ะ
โอเค เดี๋ยวอันน
นี่ค่ะ
ี้ เป็นเงินทั้งหมด 50 บาทนะคะแล้วก็ผักเดี๋ยวแม่ค้าขอชั่งนะคะ
ค่ะ
ผักกาดขาว โอเคค่ะ 15 บาท แล้วก็
ข้าวโพดกับแครอท
ข้าวโพดเอากี่ฝักดีคะ
เอาสองฝักค่ะ
2 เนาะ ข้าวโพด2 ฝัก 20 บาท 50 บาท 65 แล้วก็เอาอะไรอีกนะคะแครอทเนาะ
แครอทค่ะ แล้วก็
ครบหรือยังคะไข่เนาะ
ไข่ค่ะ
ไข่แล้วก็ข้าวสาร
ข้าวสารโลนึง
โลนึงเนาะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวชั่งให้ดูค่ะ
ข้าวสาร
มาตลาดวันนี้ ลูกค้าก็จะเยอะหน่อยนะคะกรุณาเรียงตามบัตรคิวเลยค่ะ
เออเดี๋ยวเอาผลไม้เพิ่มดีกว่าค่ะเอาสตรอเบอรี่โลนึงแล้วก็ส้มโลนึงค่ะ
คุณลูกค้าเอาถุงผ้ามาเนาะเพราะว่าที่ร้านเราจะรักโลกร้อนนะคะมีโครงการรณรงค์รักโลกร้อนค่ะเดี๋ยวชั่งก่อนเนาะ
ค่ะ
อ๋อขาดไปอีก2 ขีดค่ะ ถูกต้องแล้วนะคะ
แบบนี้
ช่วงนี้ โอ้ แมงวันก็เยอะ
ส้มนะคะอย่าลืมส้มกับไข่ค่ะ
ส้ม
อันนี้โอนจ่ายได้ใช่ไหมคะ
ได้ค่ะจะจ่ายเงินสดหรือว่าโอนจ่ายก็ได้นะคะ ทางเรามีพร้อมเพย์ค่ะคุณลูกค้าอ่ะ คุณลูกค้าจะเลือกเองไหมคะหรือว่าให้แม่ค้าเลือกโอเค
ไม่เป็นไรค่ะแม่ค้าเลือกเลยค่ะจะได้ไม่ต้องจับหลายมือ
หนึ่งสอง อ่ะสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบตอนนี้คุณลูกค้าก็ได้ของครบแล้วนะคะได้แก่อาหารที่เป็นข้าวสารไข่ไก่แล้วก็ผักนะคะผักคุณลูกค้าก็จะได้หัวผักกาดขาวแล้วก็แครอทแล้วก็ข้าวโพดผลไม้ของคุณลูกค้านะคะก็จะเป็นส้มแล้วก็สตรอเบอรี่ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็อาหารนะคะพวกเนื้อสัตว์นะคะก็จะเป็นกุ้งปูปลาค่ะขาดหมูกับไก่ใช่ไหมคะ
ค่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่ะเราจะมีเมนูใหม่มานะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่ะแม่ค้าค่ะจะเอาไก่กับหมูมาขายนะเพิ่มเติมนะคะ
ได้ค่ะ
ทั้งหมดราคา120 บาทค่ะ
สแกนได้เลยใช่ไหมคะ
ค่ะได้เลยค่ะ ตามเบอร์นี้เลยนะคะสแกนจ่ายได้เลยค่ะ120 บาทนะคะ
120นะคะ
ค่ะ
เรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะ ช่วงนี้นะคะเดี๋ยวแม่ค้า อยากจะให้คุณลูกค้าดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยนะคะเพราะว่าเกิดไวรัสโควิด -19 ค่ะแล้วก็ล้างมือนะคะล้างผักอะไรให้เรียบร้อยสวมแมสด้วยค่ะเพื่อป้องกันเชื้อโรคนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะที่มาใช้บริการค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ ค่ะ
มาจ้า ผักสดๆจ้า ไข่เป็ดไข่ไก่ค่ะ บูรณาการทักษะวิชาภาษาไทยนะคะเด็กๆ วันนี้ค่ะคุณครูมีคำศัพท์มาให้เด็กๆได้เรียนรู้คำว่า อาหารค่ะ เดี๋ยวนะคะให้เด็กๆค่ะ มาลอง ออกเสียงและสะกดไปพร้อมๆกับคุณครูนะคะเด็กๆ คำว่าอาหารนะคะ พยัญชนะต้นค่ะ คือตัวอักษร ออ่าง ออกเสียงอีกครั้งหนึ่งค่ะ ออ่าง เดี๋ยวเรามาสะกดคำว่าอาหารนะคะ ออาอา หออาลอหาร อ่านว่าอาหาร เดี๋ยวเราจะมาบูรณาการทักษะวิชาภาษาอังกฤษนะคะ วันนี้ค่ะคุณครูมีคำศัพท์คำว่าอาหารนะคะ มาให้เด็กๆได้ลองออกเสียงไปพร้อมๆกันค่ะ
Food.
อ่านออกเสียงอีกครั้งหนึ่งค่ะ
Food.
มีภาษาอังกฤษนะคะ ตัวพิมพ์ใหญ่ทั้งหมดเลยค่ะ ตัวแรกนะคะ เด็กๆออกเสียงพร้อมกับคุณครูค่ะ F O O D
Food.
ออกเสียงอีกครั้งหนึ่งค่ะ
Food.
แปลว่าอาหารค่ะ บูรณาการทักษะทางวิชาคณิตศาสตร์นะคะ วันนี้ค่ะ คุณครูนะคะจะให้เด็กๆช่วยคุณครูนับจำนวนอาหารที่อยู่บนกระดาษแผ่นสีขาวนะคะ เรามานับพร้อมกันค่ะเด็กๆ 1 2 3 4 คุณครูมีอาหารทั้งหมดอยู่กี่ชนิดคะเด็กๆ 4 ค่ะ 4 ก็จะมีจำนวนค่าเท่ากับ 4 นะคะ วันนี้นะคะคุณครูค่ะจะมาแนะนำวัสดุอุปกรณ์ของวันที่ 16 เดือนสิงหาคม ปีพ.ศ. 2564 ค่ะ มีวัสดุอุปกรณ์ดังนี้ค่ะ 1. สีเทียน 2 ก็จะเป็นหนังสือค่ะ หนังสือเสริมประสบการณ์เรื่องราวเกี่ยวกับตัวเด็กค่ะ งานนะคะในส่วนของวันที่ 16 ค่ะ เดือนสิงหาคม ปีพ.ศ. 2564 นะคะ ก็จะเป็นหนังสือเสริมประสบการณ์ค่ะ เรื่องราวเกี่ยวกับตัวเด็กค่ะ ให้เด็กๆนะคะ เปิดหนังสือไปหน้าที่ 18 และ 19 ค่ะ ลักษณะของ หน้านะคะก็จะเป็นรูปแบบนี้เลยค่ะ หน่วยนี้นะคะเราจะเรียนเรื่องอาหารดีมีประโยชน์ค่ะ สาระที่ควรเรียนรู้นะคะ อาหารเป็นสิ่งที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิต เด็กควรเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ เช่น ผักผลไม้ รวมถึงรู้จักมารยาทในการรับประทานอาหารค่ะ คุณครูนะคะจะให้เด็กๆระบายสีค่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นนะคะ คุณครูปวยขอแนะนำการระบายสีก่อน เราจะเริ่มระบายจากต้นไม้ค่ะ เดี๋ยวนะคะ เราจะเริ่มระบายจากก้อนเมฆนะคะ เด็กๆ ก้อนเมฆนะคะ ที่เด็กๆเคยเห็นของจริงจะเป็นสีขาวนะคะ แต่ว่าถ้าเราระบายสีขาวรูปภาพของเด็กๆก็จะออกมาไม่ชัดเจนใช่ไหมคะ ดังนั้นค่ะ เราจะให้เด็กๆนะคะ ใช้สีฟ้าระบายก้อนเมฆค่ะ เด็กๆ แล้วก็ส่วนของ ต้นไม้นะคะ เราจะระบายผลก่อน ถ้าเด็กๆใช้สีส้ม ระบายสีนะคะ ของผลไม้นะคะ ก็จะเป็นส้มค่ะ ถ้าเราใช้สีแดงระบายผลของผลไม้นะคะ ก็จะเป็นแอปเปิลค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะ เรียกว่า ใบไม้หรือพุ่มไม้นะคะ ก็จะใช้สีเขียวค่ะ และลำต้นนะคะ ลำต้นก็จะเป็นสีน้ำตาลค่ะ แล้วให้เด็กๆนะคะ ระบายสี รูปภาพเด็กหญิงแล้วก็เด็กชายค่ะ ตามจินตนาการเลย เดี๋ยวเราลง มาระบายสีไปพร้อมๆกันเลยค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ คุณครูจะ เลือกใช้สีส้มนะคะ เป็นผลของส้มค่ะเด็กๆ เป็นต้นส้มนะคะ ส้มก็จะมีลักษณะเป็นรูปทรงวงกลมนะคะเด็กๆ สีส้มภาษาอังกฤษจะอ่านว่า orange orange เด็กๆลองพูดตามคุณครูนะคะ orange orange ในส่วนของใบของต้นนะคะครูปวยจะเลือกใช้สีเขียวค่ะเด็กๆ สีเขียวนะคะ ภาษาอังกฤษค่ะ จะอ่านว่า green เด็กๆลองอ่านตามคุณครูนะคะ สีเขียว green ตอนนี้เด็กๆก็ระบายสีใบไม้เสร็จเรียบร้อยนะคะ ต่อมาเราก็จะระบายสีลำต้นนะคะ เลือกใช้สีน้ำตาลนะคะเด็กๆตอนนี้เด็กๆก็ระบายสีในส่วนของต้นไม้ต้นส้มเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆก็ระบายสีเด็กผู้หญิงและเด็กผู้ชายค่ะเด็กๆทำงานเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมนำหนังสือมาส่งคุณครูที่โรงเรียนด้วยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆเมื่อได้ชมคลิปวิดีโอ วันนี้เด็กๆก็ได้รู้จักเนื้อแล้วก็ผักผลไม้นะคะ วันนี้ค่ะคุณครูปรวยและคุณครูปาต้องขอตัวลาเด็กๆไปก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย